สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ครูชื่อ มาศสุธา นนทโคตร ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การแปรรูปอ้อยกับน้ำตาลสองสี พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ นักเรียนทราบไหมว่า ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของอ้อยคืออะไร อ้อย มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Saccharum officinarum Linn Posey เป็นพืชพวกหญ้าชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เมื่อพิจารณาในแง่ของผลผลิต เพราะอ้อยสามารถใช้ปัจจัยสำหรับการเจริญเติบโต เช่น แสงแดด น้ำ อากาศ และธาตุอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ อ้อยยังเป็นพืชที่ปลูกง่าย ชอบอากาศร้อนและชุ่มชื้น นักเรียนรู้ชื่อทางวิทยาศาสตร์และความสำคัญของอ้อยกันแล้ว ต่อไปเรามาดูลักษณะทั่วไปของอ้อยกันค่ะ ลักษณะทั่วไปของอ้อยประกอบด้วย ราก รากของอ้อยนั้นจะเป็นรากที่อยู่ใต้ดินมีขนาดใหญ่ กระจายทั่วลำต้น มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตร ลำต้น ลำต้นขนาดใหญ่ของอ้อยนั้นจะประกอบไปด้วย ข้อปล้องจำนวนมาก ปล้องเหล่านี้จะยาวหรือสั้นก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่ได้รับ รูปร่างของปล้อง ปล้องมีรูปร่างแตกต่างกันหลายรูปทรงมากมาย เช่น รูปทรงกระบอก มัดข้าวต้ม กลางคอด โคนใหญ่ โคนเล็ก หรือโค้ง ใบ ใบเหมือนใบข้าวที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ใบอ้อยจะมีสองส่วนด้วยกันคือ กาบใบและแผ่นใบ ดอก ดอกของอ้อยนั้นจะเป็นดอกเล็กๆ ที่ติดกันเป็นคู่ๆ แต่ละดอกจะมีขนสีขาวอยู่ที่รอบฐาน เมื่อดอกบาน ขนเหล่านี้ก็จะกางออกรอบๆ เป็นรัศมีเล็กๆ เมล็ด เมล็ดอ้อยมีลักษณะคล้ายเมล็ดข้าว ที่มีขนาดเล็กลงมาหลายเท่า และจะติดอยู่กับตัวดอกอย่างแน่น เมล็ดเหล่านี้ก็จะนำไปเพาะใหม่ในต่อไป นักเรียนคะ นักเรียนทราบไหมว่า การเจริญเติบโตของอ้อยแบ่งออกเป็นกี่ระยะ การเจริญเติบโตของอ้อย นั้นแบ่งออกเป็นสี่ระยะ คือ ระยะที่หนึ่ง ระยะงอก ระยะนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปลูกจนกระทั่งหน่อโผล่พ้นดิน โดยจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ระยะที่สอง ระยะแตกกอ การแตกกอจะเริ่มจากราวๆ หนึ่งเดือนครึ่งหลังจากปลูก การแตกกอเป็นกระบวนการทางสรีรวิทยาของการทำซ้ำภายใต้พื้นดิน โดยแยกออกจากข้อตาที่เป็นหน่อแม่ โดยการแตกกออ้อยให้มีจำนวนข้อที่เหมาะสม จะทำให้ได้ผลผลิตที่ดี ระยะที่สาม ระยะย่างปล้อง ระยะนี้เป็นระยะต่อเนื่องกับการแตกกอ อ้อยจะมีการเพิ่มความยาวและขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของอ้อยอย่างรวดเร็ว โดยจะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณ สามถึงสี่ เดือน ถึงอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน ซึ่งหลังจากนั้นการเจริญเติบโตของอ้อยจะลดลง และจะเริ่มมีการสะสมน้ำตาลเพิ่มมากขึ้น ระยะที่สี่ ระยะแก่และสุก เป็นระยะที่มีอัตราการเจริญเติบโตช้าลง เมื่อเปรียบเทียบกับระยะต่างๆข้างต้น เมื่อการเจริญเติบโตเริ่มช้าลง น้ำตาลที่ได้จากใบ สร้างขึ้นโดยการสังเคราะห์แสงนั้นจะถูกใช้น้อยลง และมีการเหลือสะสมในลำต้นมากขึ้น ซึ่งระยะนี้เป็นการเริ่มต้นการสุกนั่นเอง การสะสมน้ำตาลนั้นจะเริ่มจากส่วนโคนไปหาปลาย ดังนั้น ส่วนโคนจึงมีความหวานมากกว่าส่วนปลาย การสะสมน้ำตาลนั้นจะมีมากขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งทุกส่วนมีความหวานใกล้เคียงกัน เรียกว่า สุก ประโยชน์ของอ้อย แบ่งออกเป็นสองประการได้แก่ การใช้ประโยชน์โดยตรง และการใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรม การใช้ประโยชน์โดยตรง ลำต้นสามารถนำมาใช้ประกอบอาหารได้ เช่น น้ำอ้อย การนำไปทำไอศกรีม เป็นต้น ใบ ยอด และลำต้นที่ยังอ่อน สามารถนำไปเป็นอาหารสัตว์ได้ ใบอ้อยที่แห้ง สามารถเก็บความชื้น และป้องกันวัชพืชได้ การใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรม ในการผลิตน้ำตาลทรายจากอ้อย จะทำให้เกิดผลพลอยได้ที่ตามมาก็คือ ชานอ้อย กากตะกอน กากน้ำตาล ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมาก โดยประโยชน์จากน้ำตาลโดยตรงและผลพลอยได้ มีดังนี้ การใช้ประโยชน์น้ำตาล แบ่งออกเป็นสองอย่างคือ ใช้เป็นอาหารมนุษย์ ใช้ประโยชน์อย่างอื่นเช่น น้ำตาล รวมทั้งแป้ง สามารถใช้เพื่อผลิตแอลกอฮอล์ นอกจากนี้แล้ว ยังมีประโยชน์จากผลพลอยได้อีกด้วยนะคะ ชานอ้อย ใช้เป็นเชื้อเพลิง สามารถนำผลิตไอน้ำ และกระแสไฟฟ้า ใช้ผลิตวัสดุก่อสร้าง เช่น อัดเป็นแผ่น ไม้อัดผิวเส้นใย และแผ่นกันความร้อน เป็นต้น กากตะกอนหรือขี้ตะกอน การใช้ประโยชน์ของกากตะกอน ใช้เป็นปุ๋ยบำรุงดินได้ ใช้ในอุตสาหกรรมผลิตไข สามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมผลิตสารขัดเงา ผลิตหมึกสำหรับกระดาษคาร์บอน ผลิตลิปสติก เป็นต้น นักเรียนทุกคนฟังดูกันแล้วนะคะ ว่าประโยชน์ของอ้อย นอกจากสามารถนำผลิตเป็นน้ำตาลได้แล้ว